ความรัก การสำแดง และความอุดมสมบูรณ์ ประตูสิงโตเปิดโอกาสให้เราตั้งเป้าหมาย ไลออนเกตเชิญชวนให้ก้าวออกจากไทม์ไลน์ที่มีอยู่ และรวมเข้ากับไทม์ไลน์ใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กว่า การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในช่วงมนต์ครั้งของไลออนเกต เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเวทมนต์มีจริง ประตูนี้เข้ามาโดยการจัดตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบของซิริอุส ซึ่งจริงๆคือดวงอาทิตย์ เข็มขัดนายพราน และมหาพีระมิดกิซ่า มีขนาดใหญ่เป็นสองเท่า และสว่างกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สิบหก เท่า มันถูกมองว่าเป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืน พลังงานนี้ไหลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ผ่านดวงอาทิตย์ มีพลังงานจักรวาลเพิ่มขึ้น ไหลระหว่างอาณาจักรทางกายภาพ จิตวิญญาณ ความเป็นไปได้ของประตู ทรินิตี้ แห่งความรัก อันศักดิ์สิทธิ์ที่เข้มข้น การเปิดเผยที่ขยายออก และความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ นี่คือเวลาที่จะกำหนดความตั้งใจส่วนตัว นึกภาพชีวิตที่คุณต้องการ แล้วตั้งเป้าหมาย และทำให้มันเป็นรูปร่าง หากเราทุกคนทำอย่างนั้น เราจะบรรลุความฝันร่วมกัน ในเรื่องความรัก การเปิดเผย และความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ฉันรู้ถึงความรู้สึกของคุณ การดิ้นรน ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณ เหมือนกับพวกเราหลายคน ฟังตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ มันรู้ดีที่สุด ฉันไม่สามารถให้คำแนะนำที่ดี หรือฉลาดกว่าคำแนะนำของคุณเอง ฉันรู้ เพราะฉันถูกสอนมาแต่เด็ก ว่าเสียงไม่เคยหมายถึงอันตราย กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ มีไว้เพื่อสูงสุด และดีที่สุดของคุณ ดังนั้นจะไม่มีอันตรายต่อคุณ ฉันเข้าใจเหมือนกันว่ามันยาก ที่จะหยุดฟัง บทสนทนาในหัว ฉันต้องการให้คุณตระหนักว่า การพูดคุยในหัวเป็นเพียงโปรแกรม หรือสคริปต์ ทุกครั้งที่คุณฟัง มันจะผิดเพี้ยนไป ทำไมนะหรือ มันง่ายมาก การพูดพล่อยเป็นอัตตาของคุณ และมันต้องการให้คุณล้มเหลวแน่นอน ฉันรู้ว่าอาจฟังดูรุนแรงหรืองี่เง่าไปหน่อย แต่มันคือความจริง เชื่อฉันเถอะ เมื่อฉันพูดว่าอีโก้ของคุณจะพาคุณไปจากจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณเสมอ ฉันยังบอกคุณได้ด้วยความมั่นใจว่า ตราบใดที่คุณฟังเสียงนั้นในหัว คุณจะได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกันเสมอ และผลลัพธ์นั้นก็จะวุ่นวาย มันเติบโตบนมัน ฉันเกลียดที่จะบอกคุณว่าให้ทำอย่างนั้น ส่วนใหญ่ไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่เราทุกคนชอบที่จะทำในสิ่งที่เรารู้มากกว่า มันสะดวกกว่าถูกต้องไหม จริงๆแล้วผิดมหันต์ ผิดเพราะคุณสมควรได้รับมากขึ้น และคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า คุณไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นใคร เพราะโลกนี้ทำให้เรารู้สึกตัวเล็ก และไม่สำคัญ เมื่อความจริงแล้วเราเป็นเทพเจ้า และเทพธิดา ดังนั้นหากคุณต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่าง คุณต้องเปลี่ยนมัน เพื่อให้รู้ว่าคุณเป็นใครอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดเชื่อมโยงกับผู้สร้าง เป็นหนึ่งเดียวที่มีความรักไม่มีเงื่อนไข การแสดงออกเป็นศิลปะ และเป็นภาพภายในที่กลายเป็นประสบการณ์ภายนอก ในทางกลับกัน ความอุดมสมบูรณ์เป็นสภาวะภายใน ที่คนเรารู้สึกมั่นใจอย่างล้นเหลือว่า มีทุกสิ่งมากเกินพอ อย่าซื้อความกลัวหรือการโฆษณาชวนเชื่อที่อยู่รอบตัวเรา ในความเป็นจริงนี้ หากคุณฟังวิทยุหรือดูทีวี แสดงว่าคุณกำลังถูกตั้งโปรแกรมซ้ำแล้วซ้ำอีก ในแต่ละวัน เช่น การเขียนโปรแกรมเริ่มขึ้นเมื่อคุณเข้าโรงเรียน และดำเนินมาหลายชั่วอายุคน ฉันรู้ว่ามันฟังดูเป็นอย่างไร แต่เชื่อฉันเถอะ เมื่อฉันบอกคุณอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ว่ามันเป็นจริง ออกจากการหลับไหล ยังไม่สายเกินไป ใช้ประตูพิเศษนี้เพื่อพลิกชีวิตของคุณ เป็นอิสระจากทุกสิ่งที่ผูกมัด และตัดคุณออกจากตัวเอง ความผูกพันที่ผูกมัดเราไว้ มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ สำหรับฉัน มันหมายถึงการลบสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด และแม้แต่คนที่ทำให้เราติดอยู่ คุณรู้จักพวกเขาดี ถ้าคุณให้โอกาสตัวเองได้มองชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ส่วนที่ยากคือการเริ่มต้นในการค้นหา ส่วนที่เหลือจะเข้าแถวมา เพราะไกด์กำลังรอคุณอยู่สำหรับช่วงเวลาที่คุณพูดว่า ตกลงพระเจ้า จักรวาลแสดงให้ฉันเห็น ฉันสัญญากับคุณว่า สิ่งที่คุณต้องการอยู่ในตัวคุณ คุณคือคนสำคัญ เราคือคนที่เรากำลังรอคอย การตื่นขึ้นไม่ได้เกิดกับคุณเท่านั้น แต่เกิดกับมนุษยชาติโดยรวม การเชื่อมต่อดินมีความสำคัญไม่เพียงแต่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนภาพเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณรู้สึกไม่ปกติ เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า หรือเดินป่า ฉันชอบนอนบนแม่ไก่อา และจ้องมองเมฆ ร้องเพลงหากมันทำให้คุณมีความสุข การเชื่อมต่อดินมีความสำคัญ เนื่องจากพลังงานที่เราได้รับมาช่วยให้เรากล่าว พลังงานที่เข้มข้นจำนวนมาก เพื่อให้เราสามารถแปลงพลังงานมืดได้ง่ายขึ้น การทำสมาธิเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ดี แต่สำหรับฉัน ฉันเลือกเดินชมธรรมชาติและทำสมาธิที่นั่น ฉันรู้สึกรักมากเมื่ออยู่ท่ามกลางต้นไม้ และนกตามฉันขณะที่พวกเขาร้องเพลง ฉันรักทุกเสียงของธรรมชาติที่มันหล่อเลี้ยง ฉันออกมาจากป่าอย่างสดชื่น โอ้ และการหัวเราะก็ยังดี กระจายแสงของคุณไปรอบๆ มันเป็นสิ่งจำเป็นในขณะนี้ การรักษาพลังงานให้อยู่ในระดับสูงนั้น ดีต่อคนรอบข้างด้วย เพราะมันช่วยพวกเขาได้เช่นกัน วันนี้มีคนมากมายที่เดินไปมา เพื่อสัมผัสถึงสิ่งที่พวกเขาไม่รู้จริงๆ ยกเว้นว่ามันเข้มข้น ซูมันเลโซแนนหลุดจากชาร์ตมาหลายเดือนแล้ว และแม่ไก่อาของเราก็แจ้งให้เราทราบด้วยว่า เธอกำลังแปลงร่าง เช่นกัน เราเห็นว่าเธอกำลังประสบปัญหากับแผ่นดินไหว น้ำท่วม ทั้งหมดนี้ไม่เพียงเกี่ยวกับจิตสำนึกของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสรีภาพของเราด้วย สาย ดี เอ็น เอ ของเราเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ เพื่อลบอีโก้ โปรแกรมจิตใต้สำนึก คำสาป รูปแบบความมืดในไลออนเกต สองพันยี่สิบ เรากำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้ง ประตูไลออนเป็นที่รู้กันว่า เป็นเวลาทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่สำคัญสำหรับกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น ทุกคนบนโลกใบนี้ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ความจริงเริ่มฉายแสงผ่านภาพลวงตาของ สิบพันปีที่ผ่านมา ไลออนเกตปีนี้เป็นโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคุณ ในฐานะผู้สร้างแผนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า การแสดงออกสูงสุดของคุณ ไม่มีการระงับ โลกของเรานี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และอยู่ต่อหน้าต่อตาเรา เวลากำลังเร่งขึ้น แม้ว่าดูเหมือนจะใช้เวลาไปตลอดกาล แต่ลองมองดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลก ในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ในไม่ช้า เราจะสังเกตเห็น การฟื้นฟูสังคม ในระดับที่สูงขึ้น และเริ่มสร้างอนาคตของเราในยุคทอง ไลท์เวิร์กเกอร์ทั้งหมดอยู่ที่นี่ ในเวลานี้ เพื่อช่วยมนุษยชาติให้ก้าวขึ้น ด้วยเหตุนี้ พวกเขาทำงานประสานกัน เป็นดวงวิญญาณจำนวนมาก ที่ช่วยให้เราดำเนินการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างราบรื่นที่สุด ความถี่สูงนี้จะช่วยเร่งเส้นทางสู่สวรรค์ของคุณเพื่อยกเราไปข้างหน้า สำหรับจิตวิญญาณทั้งหมดบนเส้นทางจิตวิญญาณนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทหารผ่านศึก ดังนั้นสิ่งที่ฉันปรารถนาให้คุณทุกคนคือความรัก ความปีติ และระลึกถึงพระพรในชีวิตของคุณ มีศรัทธาในสิ่งที่คุณทำในขณะที่คุณไม่เคยอยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ ที่เราเรียกว่าชีวิต รู้ว่าคุณมีภารกิจที่นี่ และคุณเป็นที่รักมาก เป็นแสงสว่าง เป็นสัญญาณสำหรับทุกคน ตัวจริงของคุณ สันติภาพ ความรัก แสงสว่าง และความสุข